ก่อนที่จะรับงานเนี่ยเราตรวจสอบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเลขอย.บริษัท หรือว่าอย่างร้านทองเนี้ยเราก็ตรวจสอบนะคะใบจดแจ้งทุกอย่างเราตรวจสอบหมดแล้วนะคะ
ในหน้างานตอนนั้นคือมันมีความน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหนคะที่แบบติดต่อทั้งการขายผลิตภัณฑ์ต่างๆรวมถึงขายทองด้วย
เหมือนเราก็ให้ทนายดูทุกอย่างชัดเจน
อืม
ใช่ค่ะจริงๆก่อนที่เราจะรับงานนะเรามีฝ่ายกฎหมายของเราอยู่แล้ว
แล้ว
อืม
นะคะเพราะเราก็ เขาเรียกว่า save ตัวเองอ่ะจะต้องบอกว่าโลกทุกวันเนี้ย
อืม
คือมันมองหน้ากันแล้วมันก็ไม่รู้ใจกันจริงๆเราก็ไม่รู้ว่าหลังบ้านคุณทำอะไรแต่ในสิ่งที่คุณสร้างมาเราเห็นแบบนั้นเราก็เชื่อแบบนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็บวกกับในสิ่งที่เขาทำถูกต้องมาอย่างพวกเอกสารอะไรเงี้ยเราก็มองว่าเขาคงถูกต้องนะวันนั้นนะคะ
อืม หลังจากที่เป็นข่าวเห็นว่ามีการเตรียมการสอบถามทางทนายเป็นสิ่งแรกเลยถูกไหมคะ
วันที่มีโหนกระแสเนาะที่แม่ตั๊กกับป๋าเบียร์มาโหนกระแสวันแรกเลยนะคะ
อืม
เรารู้อยู่แล้วว่าณวันนั้นเรายังไม่รู้หรอกว่าจะเป็นคดีกันหรือเปล่านะวันนั้นนะคะ
อืม
แต่เราเตรียมตัวไว้ก่อนคือหนึ่งเลยคือปรึกษาทนายก่อน
อืม
นะคะสองคือเราโทรฝ่ายบัญชีเราว่าให้คัดเอกสารทั้งหมดที่เราได้ค่าจ้างนะคะมาจากบริษัทของแม่ตั๊กกับป๋าเบียร์
อืม ณตอน
แล้วก็ เมื่อประมาณ3วันที่แล้วเนาะจะบอกว่าหลายๆคนแบบว่าจ้านิ่งไปเลยนู่นนะจ้าไม่ได้นิ่งนะคะถ้าใครติดตามชีวิตจ้าจะมีคอนเสิร์ตทุกวันนะคะจะมีคอนเสิร์ตทุกวันนะคะทำงานทุกวันนะคะแล้วก็เมื่อ3วันที่แล้วอะ
อืม
ทางโหนกระแสโพสต์ว่า ศิลปินดาราอะไรอย่างเงี้ยนะคะจะต้องไปให้ปากคำ เราก็ติดต่อสอบส่วนกลางเลยคือจริงๆจ้าเนี่ยค่อนข้างจะชัดเจนจะติดต่อสอบส่วนกลางปุ๊บว่าเราพร้อมนะคะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้เรียก
อืม อืม
แล้วก็ตอนนี้กำลังวุ่นๆนะครับเดี๋ยวเรียกแล้วค่อยมาอะไรอย่างเงี้ย
ขอเล่าย้อนความสัมพันธ์ของแม่ตั๊กค่ะรู้จักกันได้ยังไงคะตอนนั้น
เขามาจ้างค่ะจ้างจริงๆเมื่อกี้จะพูดแล้วนะในรายการอ่ะ
อืม อืมๆเห็นว่าจ้าง
ใช่ค่ะ
ทางผลิตภัณฑ์ก่อนถูกไหมคะแล้วก็ไลฟ์ด้วยทองด้วยค่าตัว150,000บาทถูกไหม
ใช่ค่ะ ทองเนี่ยไลฟ์ประมาณครั้งหนึ่งนะประมาณครั้งหนึ่งนะคะวันที่เปิดร้านทอง
อืม ใช้ไอ้ทองไอ้ไข่ใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
จ๊ะกับแม่ตั๊กสนิทกันแค่ไหน
อืม
ความสนิทนะคะจริงๆแล้วเนี่ยความสนิทอะใช้คำว่าสนิทได้เพราะเมื่อกี้จ๊ะก็พูดว่าสนิทนะคะ
อืม
สนิทนะที่นี้คือจ๊ะไปไลฟ์กับแม่ตั๊กเนี่ยหรือว่าไปมีรวมคอนเสิร์ตด้วยอะไรด้วยเนี่ย
อืม
ก็เจอแม่ตั๊กเป็นสิบสิบครั้ง
อืม
นะคะเป็นสิบสิบครั้งนะที่นี้คือเราจะเจอกันเวลางานหรือว่าเวลาจะไปเล่นคอนเสิร์ตเล่นใกล้ๆแม่บอกแม่ตั๊กจะแบบว่าวันนี้ไปเที่ยวหาจ๊ะดีป่ะเขาก็มาดูอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่เคยมี
อืม
feel แบบว่าไปกินข้าวด้วยกันหรืออะไรที่มันนอกเวลางาน
อืม
นะคะจะย้ำนะคะหลายๆคนแบบว่าพอเขาหมดประโยชน์ก็ถีบหัวส่งอะไรเงี้ยจะไม่อยากให้ใช้คำนี้กับจ๊ะนะวันนี้จะมาเพราะความชี้แจงความต้องชัดเจนเพราะว่าพอเราเป็นคนของประชาชนเราต้องชัดเจนนะคะ
อืม
แล้วจ๊ะก็ไม่รู้สึกว่าจ๊ะจะต้องมาเหยียบย่ำแม่ตั๊กหรือว่ามาทำอะไรที่แบบว่าซ้ำเติมนะคะ
อืม
แต่เราต้อง เลือกความถูกต้องแค่นั้นเองเคียงข้างความถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
พี่จ๊ะคะอย่างคลิปที่ถูกขุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนดูก็ยังติดใจว่าอุ๊ยในคลิปเนี้ยพี่จ๊ะมีการพูดว่าแม่ตั๊กรวยแต่เขาไม่ได้อวดแม่ตั๊กเป็นคนดีอะไรชาวเน็ต
ที่ผ่านอ่ะ
อ่ะฟังนะคะคลิปนั้นอ่ะจะอยากจะฝากแนะนำนะคะชาวเน็ตหรือว่า
ติดใจที่พี่จ๊ะ
นักข่าวเวลาลงคลิปเนี่ยจะว่าบอกวันที่ด้วยดีนะ
อืม
เพราะว่าทุกวันนี้เวลาคนดู TikTok อ่ะจะคิดว่าเป็นปัจจุบันทั้งหมดนะคะจริงๆไม่ใช่ปัจจุบันคลิปนั้นประมาณปี64 นะคะปี64เนี่ยนั่นแหละที่เป็นไลฟ์ทองวันนั้นเนี่ยก็มีการเปิดร้านทองแล้วเราอ่ะเป็นคนสั่งดอกไม้แล้วก็ไปมอบให้แม่ตั๊กจริงๆก่อนจะเปิดร้านทองก่อนที่จะไปไลฟ์นะคะเขามีการแจกข้าวสารแจกไข่ซึ่งเราเห็นนะคะข้าวสารไข่และคนน่ะที่มารับอ่ะก็คือคนหาเช้ากินค่ำนะคะแล้วเราก็เห็นแม่ตั๊กเนี่ยกอด
อืม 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 อืม
ทุกคนกอดอะไรอย่างเงี้ยเราอ่ะเป็นคนแจกข้าวสารทุกปีอยู่แล้วถ้าใครติดตามจะเราก็รู้อยู่แล้วว่าความรู้สึกของการที่คนหาเช้ากินค่ำเขามารับข้าวสารเนี่ย เขารู้สึกยังไงและแม่ตั๊กก็กอดทุกคนกอดอ่ะ
อืม
ทุกคนก็อวยพรให้แม่ตั๊กเราเห็นเราถึงได้พูดในคลิปว่า
อืม
แม่ตั๊กเขาเป็นคนดีนะ
ค่ะ
อ่ะก็ฉันเห็นจริงๆอ่ะสองเขาเป็นคนจริงใจนะอ้าวก็เขาแจกจริงๆฉันเห็นจริงๆสามเขาไม่ได้อวดรวยณวันนั้นคุณย้อนไป4
อืม
ปีเขาอวดรวยอะไรก่อนณวันนั้นนะณวันนั้นนะคะ
อืม อืม
ไม่ใช่คือมันต้องดูด้วยว่าปัจจุบันที่เราพูดคือวันไหน
ค่ะ
แต่จะไม่ได้ซีเรียสนะคะคนแบบว่าจะมาคอมเมนต์ วิพากษ์วิจารณ์มันเป็นเรื่องปกติเพราะเราอยู่จุดนี้นะคะแต่จ้าอยากจะบอกพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนหรือว่า ชาวเน็ตอะไรเงี้ยที่ขุดคลิป กรุณาลงวันที่ให้หน่อยเพราะไม่งั้น
อืม
TikTok มันจะกลายเป็นปัจจุบันทันที
แต่พอวันนี้ค่ะที่การกระทำของแม่ตั๊กก็เริ่มออกมาแล้วเราหมดศรัทธาในตัวแม่ตั๊กยังไง
ค่ะ จะไม่อยากใช้คำว่าศรัทธานะเพราะจะไม่ได้เป็น จะไม่ได้ศรัทธาอะไรคำว่าศรัทธามันไม่ได้ง่ายๆกับสำหรับจ้านะคะ
อืม
แต่ณวันนี้เราก็แค่ว่าในสิ่งที่เราเห็นเราก็ยังไม่ได้ ไปเอาจริงๆจ้าไม่ได้ตามเรื่องอะไรทั้งหมดที่วีรกรรมอะไรอย่างเงี้ยนะแค่คร่าวๆเราก็มีความรู้สึกว่า
อืม
มันไม่น่าเชื่อในสิ่งที่เขาผิด ก็ว่าไปตามผิดอะไรอย่างเงี้ย
ในส่วนของไอ้ไข่เองทองไอ้ไข่ผู้เสียหายก็เยอะเหมือนกันค่ะพี่จ๊ะ
ค่ะ
มีอะไรอยากจะฝากถึงแฟนคลับที่แบบติดตาม
จริงๆเมื่อกี้เนี่ยจ๊ะพูดหมดแล้วล่ะในรายการนะคะจ๊ะว่าจ๊ะชัดเจนมากเลยนะคะจ๊ะต้องขอโทษนะคะขอโทษแฟนคลับทุกคนเลยนะคะขอโทษแฟนคลับทุกคนถ้าจ๊ะเป็นส่วนหนึ่งในการที่ทำให้ทุกคนเชื่อมั่นนะคะตัวจ๊ะเองจ๊ะก็ทำเต็มที่โดยที่แบบว่าอ่ะ
อืม อืม
ดูใบประกอบการดูการใบอนุญาตในการเป็นเปิดร้านขายทอง
อืม อืม
แล้วเขาก็มีบริษัทที่ส่งให้จ๊ะชัดเจน
ค่ะ
นะคะไม่ใช่เราไม่ได้เชื่อที่เขาส่งให้นะคะเรามีการไปคัดมาด้วยนะคะก่อนที่เราจะรับงานนะคะแล้วก็ทองเนี่ยเราก็ถามเขาเขาก็บอก 99.99 นั่นคือไอ้ไข่จี้นะคะแต่สร้อยเขาบอกชัดเจนอยู่แล้วว่า
อืม อืม ค่ะ
18K นะคะเพราะฉะนั้นจ้าว่าจ้าก็เต็มที่ในส่วนของจ้าที่จ้ารู้สึกว่าจ้า
อืม
พยายามที่จะทำได้นะณจุดนั้นนะ
อืม
ประมาณนี้แต่ถ้าผิดพลาดไปจ๊ะต้องขอโทษแล้วก็สิ่งที่จ๊ะผิดพลาดจ๊ะจะนำไปปรับปรุงอีกอะไรเงี้ยค่ะ
แต่พอ ส่วนของทนายเดชาที่บอกว่าเราถ้าสมมุติว่าอาจจะตรวจสอบได้ไม่เต็มที่เราจะมีส่วนในการร่วมความผิดด้วยตรงนี้มีความกังวลตรงนี้ไหม
พี่จาขอ
ไม่เลยค่ะจริงๆทนายเดชาพูดอะไม่ได้พูดถ้าพูดในส่วนของจ๊ะเขาก็บอกอยู่นะว่าจ๊ะอาจจะโดนการเป็นพยานเพราะว่าจริงๆของจ๊ะชัดเจนหมด
อืม อืม
ส่วนของเคสอื่นจ๊ะไม่ขอยุ่งเกี่ยวมันไม่ใช่เรื่องของจ๊ะ
อืมจึงไม่ได้กังวลในส่วนนี้ถูกไหม
พี่
ไม่
คะ
จาอย่างกรณีที่มี
กังวลเลยค่ะ
อืม
คนกล่าวหาว่าเราแบบได้เป็น10 ล้านอะไรอย่างเงี้ยเรากังวลตรงนี้ไหมครับ
อะไรนะคะ
ที่มีคนกล่าวหาว่าเราได้เป็น10 ล้านอะไรอย่างเงี้ย
กล่าวหาว่าพี่จ๊ะได้10 ล้าน
ค่ะ
กังวลตรงนี้ไหม
ได้
กังวลไหม
อืม
โอ้จ๊ะไม่กังวลอยู่แล้วจ๊ะพูดตรงๆนะ
อืม
จ๊ะว่าอะไรมันก็หนีความจริงไม่ได้นะคะถ้าเราจริงพอชัดเจนพอก็แค่ออกมาตอบแค่นั้นนะคะถ้า10
อืม อืม
ล้านกล่าวหาว่าจ๊ะได้เป็น10 ล้าน ก็เอามาแค่นั้นเองนะคะไม่ว่าจะเป็นรูปหรือว่าเส้นทางการเงินก็เอามาได้เลย
แต่เชื่อว่าตัวเองไม่ได้ทำแน่นอน
ไม่ได้ทำแน่นอน 100%
หลังจาก
จะใครและยีชาวเน็ตที่แบบว่าเกรียนคีย์บอร์ดนี้จะดำเนินการฟ้องไหมครับ
ไม่ฟ้องค่ะเพราะว่าจ๊ะพูดตรงๆนะคะจริงๆอ่ะชาวเน็ตไม่ได้ผิดนะคะแต่จ๊ะจะบอกว่าการเสนอข่าวบางทีอาจมีบิดเบียนบ้างนะคะซึ่งมันเป็นเรื่องปกติเพราะเราไม่เคยคุยกันเลยมันก็ต้องมีบ้างเพราะเห็นภาพอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมจ๊ะจะบอกว่าแล้วเราอยู่จุดเนี้ย
อืม อืม
เราจะไปนั่งไล่ฟ้องคนอ่ะมันไม่ได้เข้าใจไหมคะคือจ๊ะมีความรู้สึกว่าเขาจะคิดเห็นยังไงเราต้องยอมรับแค่นั้นเองแล้วเราก็ไปเปลี่ยนความคิดใครไม่ได้ก็เปลี่ยนที่ตัวเราเองแค่นั้นแล้วก็สิ่งที่เราผิดพลาดไปก็ไปแก้ไขปรับปรุงแค่นั้นก็จบ
อืม อืม อย่าง
หลังจากนี้จ๊ะจะมีความระวังในการ
เรื่อง 10 ล้านเราจะดำเนินคดียังไงบ้าง
10 ล้านเดี๋ยวต้องปรึกษาทนายก่อนนะคะอะไรเงี้ย
หลังจากการร่วมงาน
หลังจากนี้จ๊ะจะมีการร่วมไลฟ์สดเวลามี influ หรือว่าใครจ้างเราไปเราจะมีมาตรการหรือความระมัดระวังในการรับงาน
ป้องกันยังไงบ้าง
จริงๆมาตรการของจ๊ะมันชัดเจนอยู่แล้วนะ
ยังไง
ค่ะ
คือจ๊ะเมื่อกี้จ๊ะถาม ทั้ง ตำรวจแล้วก็ทนายเดชาว่าเนี่ยถ้าจ๊ะตรวจสอบขนาดนี้แล้วจ๊ะต้องตรวจสอบอะไรอีกเขาก็พูดกับจ๊ะนะว่าหลังบ้านจริงๆมันตรวจสอบกันยากนะว่าเขาทำอาชีพอะไรจริงๆถ้าเราเดินไปแล้วแบบคุณฟอกไหมคะ
อืม อืม <chuckles> ถามตรง
พี่คะสวัสดีค่ะพี่ฟอกไหมคะ
ๆอืม
เขาตอบไหมคะ
ก็ไม่ตอบอยู่แล้วอืม
คนที่ฟอกถึงคนที่ฟอกเขาจะตอบไหมคะก็ไม่ตอบอยู่แล้ว ถ้าใครรู้วิธีว่าต้องทำยังไงคอมเมนต์ได้เลย
อืม
แล้วก็ส่งมาบอกจ๊ะได้เลยว่า น้องจ๊ะทำอย่างนี้น้องต้องทำอย่างนี้แต่ถ้าแบบว่าคนนี้ดูรวยแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยถามว่าเคยมีเข้ามาไหมรวยแปลกๆแล้วเข้ามาว่าจ้างเราไม่รับก็เยอะนะคะ
อืม
คือจ๊ะพูดตรงๆถ้าจ๊ะเป็นคนเห็นแก่เงินอะจ๊ะรับเว็บการพนันอะจบเลยใช่ปะจ๊ะไม่เคยยุ่งเกี่ยวเลยค่ะ
อืม ถ้าอย่างงั้นขยาดกับเคสแบบนี้ไหมคะที่แบบมีทั้งกล่องสุ่มมีทั้งอะไรแจกโดยที่ แบบเราเปิดเผยไม่ได้
ไม่อยากใช้คำว่าขยาดเพราะว่าเราอยู่จุดนี้เนาะและอาชีพของเราอะวิชาชีพของเราคือเราดารานักแสดงเราอาชีพของเรามันคือตรงเนี้ย
อืม อืม
นะคะถ้าเราขยาดเราต้อง ออกจากอาชีพนี้ไปเลยนะใช่ปะ
อืม
แต่เราต้องระมัดระวังดีป่ะ
อืม
จะว่า เราขยายไม่ได้หรอกอยู่บนโลกใบนี้ที่รักแต่อะไรที่มันเข้ามาที่มันเป็นปัญหามันทำให้เราเรียนรู้อะว่าต่อไปฉันต้องระมัดระวังอะไรเพิ่มอีกอะไรอย่างเงี้ย
สำหรับ
อืม
แต่พอเกิดเรื่องแบบนี้คนก็ลามไปถึงเพื่อนรักของพี่จ๊ะพี่พิม
เคสนี้ก็
ใครคะ
รี่พาย
อ๋อนั่นเป็นเรื่องของพี่พิมพ์เนาะให้ไปถามพี่พิมพ์
อืม
สำหรับเคสนี้ก็คือเป็นความผิดพลาดที่เราอาจจะระวังแล้วแต่มันก็ยังเกิดขึ้นได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะจริงๆชีวิตจ๊ะว่า ความผิดพลาดอะทุกคนมันเกิดขึ้นได้อะเนาะระวังขนาดนี้ผิดพลาดได้มันก็เป็นปกตินะคะ
อืม
อืม
อืมส่วนหลังจากนี้ค่ะจะมีการร่วมมือกับสอบสวนกลางยังไงในการเป็นพยานน่ะค่ะ
อ๋อจริงๆจ๊ะร่วมมือตั้งแต่แรกแล้ว
อืม
ตั้งแต่ 3 วันที่แล้วที่โทรไปแล้วนะคะเมื่อกี้ก็ได้ติดต่อกับท่านแล้วท่านก็บอกว่าเดี๋ยวจะนัดคิวมา
อืม
ขอ
ว่า
อืม
เสริมนิดนึงเนาะ
ค่ะ
ในส่วนของรูปคดีเนี่ยนะครับเราได้ประสานท่านรองไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็คงไปให้การ
ประสานหมดละ ค่ะ
นะครับ
อืม
ในฐานะพยานในส่วนที่เราพร้อมที่จะเอาเอกสารไปให้ตรวจสอบนะครับ ซึ่งเราได้มาแสดงความชัดเจนในวันนี้หมดแล้วนะครับว่า
อืม
เราอันดับแรกเลยเราไม่ได้มีส่วนร่วมในส่วนแบบนั้นเรามาในฐานะผู้รับจ้างในฐานะของศิลปินในฐานะของนักร้องการว่าจ้างและ มีการตรวจสอบ กระบวนการขั้นตอนการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยผมทำการตรวจสอบมาครบถ้วนเกือบครบแล้วนะครับ
อืม
แล้วข้อที่จริงที่เขาให้เราเนี่ยทอง 99.99 อย่างเนี้ย
ค่ะอืม
ซึ่งเราเองเนี่ย มันชัดเจนหน่อยใช่ไหมครับเขาบอกเราเป็นทองอ่ะใช่ไหมครับเราคงไม่ได้ต้องเอากล้องไป
อืม
เครื่องเอ็กซเรย์ไปมันทำไม่ได้หรอก
ขยายไปอะไรเงี้ย
อืมๆ
ถูกปะร้านค้า
อาชีพของเราคือนักร้องถ้าเรามีเครื่องเอ็กซเรย์ด้วยเราก็เกินคนนะคะจะพูดตรงๆขนาดวันนี้จะมีทนายมาคุณจะบอกว่าทำไมเจ้าต้องมีทนายฟังนะคะ
ใช่ไหม
จะมีทนายมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วถ้า
อ
ใช่
ใครรู้จักจ๋าเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะอาชีพของเราอ่ะเป็นอาชีพของประชาชนจับจ้องอ่ะเพราะฉะนั้นเราต้องรอบคอบมากที่สุดจะไม่ใช่ว่าจะทำอันนี้จะแล้วก็จะคิดทำได้เลยไม่ใช่จะมีการส่งให้ทนายจ๋าก่อนว่าอันนี้หนูทำได้ไหมอันนี้หนูทำได้ไหมหนู
า อืม
คือเราระมัดระวังที่สุดแล้ว แล้ววันนี้ที่ให้อาทนายมาจ้าไม่ได้กลัวความผิดเลยไม่ได้กลัวแล้วจ้าก็รู้สึกว่า จ้าชัดเจนที่สุดแล้วนะคะแต่ที่ให้มาเพราะว่าเอ้าเราอาเป็นคนคัดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยซึ่งของเขามีทุกอย่างทั้งหมดเลยค่ะ
อืม ตอนนี้เสียใจไหมคะที่เราป้องกันทุกอย่างแต่ว่าโดนขาโดนร่างแหไปมาแบบนี้
ไม่เสียใจหรอกค่ะจ้ามีความรู้สึกว่า มันดีนะคะที่เกิดกรณีนี้ขึ้นมาเพราะว่า
อืม
ประชาชนจะได้ตื่นรู้อันเนี้ยจริงๆนะคะเพราะว่าเรื่องสินค้าออนไลน์เรื่องอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องใกล้ตัวเรามาก
อืม
ซึ่งเราก็กดสั่งกันง่ายๆแต่เราไม่เคยระมัดระวังอย่างเงี้ยแต่พอเกิดกรณีนี้ขึ้นมาปุ๊บคนก็จะตระหนักแล้วก็จะ
อืม อืม
ตื่นรู้กันมากขึ้นแล้วก็ระวังกันมากขึ้นจ้าว่าอันเนี้ย
อืม
มันเป็นข้อดีของประชาชนแล้วก็เป็นข้อดีของจ้าด้วยนะคะข้อดีของทุกๆคนด้วยต้องขอบคุณรายการโหนกระแสด้วยนะคะที่ ทำประเด็นนี้นะคะแล้วก็
อืม
ถ้าใครได้ติดตามทุกวันทุกวันเราจะได้รู้ข้อกฎหมายและข้อควรระวังแล้วก็ชีวิตประจำวันของเราได้ดีเลย
อืมมันส่ง
คุณจ๊ะครับย้อนกลับไปตอนที่ไปไลฟ์สดกับแม่ตั๊กหน่อยตอนนั้นเรามีความ สงสัยไหมว่าทำไมราคาทองเขาถึงขายถูกกว่าทองตามท้องตลาดจังเลยอะไรเงี้ย
ไม่สงสัยค่ะเพราะว่า จ๊ะต้องบอกก่อนนะคะจ๊ะขายไอ้ไข่ซึ่งไอ้ไข่เนี่ยมัน1,000 กว่าบาทใช่ไหม1,000 กว่าบาทแต่
อืม จี้
จี้เนี่ยมันเล็กใช่ไหมจ๊ะก็ไม่ได้รู้สึกว่าถูกนะวันนั้นนะสำหรับจ๊ะนะจ๊ะรู้สึกว่ามันปกติสำหรับจ๊ะนะคะเพราะว่าไอ้ไข่เขาเนี่ยเขา มีการเอาไปทำพิธีนะคะซึ่งเขาก็เปิดให้จ๊ะดูก่อนเลยนะคะว่าอันเนี้ยเขาไปทำพิธีที่วัด
อืม
ลางจระเข้อยุธยานะคะที่เขาบอกจ๊ะนะคะแล้วก็ขายพร้อมสร้อย 18K อะไรเงี้ยเขาขายประมาณ1,190หรืออะไรอย่างเงี้ยจะจำไม่ได้นะรายละเอียด
18K อืม
แล้วก็990ประมาณเนี้ยนะคะณวันนั้นไม่ได้สงสัยค่ะ
แต่มันมีโพรโมชันแปลกๆอะไรอย่างงี้มีไหมคะแบบที่
โปรโมชั่นแปลกๆมันเป็น part ที่จ๊ะกลับบ้านไปแล้วเพราะว่า
อ๋อ
จ๊ะเนี่ยไลฟ์1ครั้งใน1ชั่วโมงนะคะหลังจาก1ชั่วโมงก็ไม่ใช่จ๊ะแล้ว
อืม อืมเห็นสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมันกระทบกับงานกับสภาพจิตใจเรายังไงบ้าง
ไม่กระทบกับงานเลยค่ะแต่จิตใจเนี่ย มีความรู้สึกที่รู้สึกเสียใจอะนะคะเมื่อกี้เนี่ยหลายๆคนแบบว่าอย่างพี่นักข่าวบอกว่าจะดูเครียดวันนี้จะไม่ได้ดูเครียดนะคะ
อืม
จะพูดตรงๆว่าแต่ที่จะดูนิ่งๆในรายการเพราะจะรู้สึกว่าจะรู้สึกผิดที่ว่าคดีนี้มันเป็นคดีความเดือดร้อนของประชาชน
อืม
จะไม่อยากมานั่งหัวเราะในความเดือดร้อนของคนอื่น แล้วจะก็รู้สึกผิดของจ๊ะจริงๆ
อืม
จ๊ะก็เลยมีความรู้สึกว่า จ๊ะไม่ได้เครียดแต่จ๊ะกำลังรู้สึกผิด
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแล้ววันเนี้ยที่เรื่องของใจอะไรเงี้ยเรื่องของดำเนินคดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะจ๊ะไม่ได้เป็นห่วงตรงนั้น
อืม
นะคะแต่จ๊ะแค่รู้สึกว่า ทำไมมันต้องเป็นเราที่ไปทำสร้างความเชื่อมั่นให้เขาถ้าเขา ถ้าตัดสินมาแล้วแล้วเขาโกงจริงๆอะไรอย่างเงี้ยทำไมมันต้องเป็นเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมโอเคค่ะขอบคุณค่ะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
พี่จำยัง
นะครับ
ติด
ได้เลย งูลิฟต์ติดตลอดเลย
<chuckles>